สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวหกแถวขากระทู้ครับ ผมใส่รถไถนั่งขับนะครับ ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด แรงจนถึง หกสิบ แรงนะครับ รุ่นนี้ก็จะหน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับหนึ่งเมตรสามสิบ ระหว่างขาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ยี่สิบห้า เซนครับผม ดูรอบๆครับ รุ่นนี้ถังข้าวถังใหญ่นะครับนี่ถังข้าวถังใหญ่ ใส่ได้ถังละยี่สิบกิโลนะครับ ยี่สิบกิโลสองถังก็สี่สิบกิโลครับผม ข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ ลงเป็นหลุม ห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ ข้าวจะลงประมาณ เอ่อ ห้าถึงหกเมตรนะครับ ต่อหลุมครับ ทางร้านก็จะมีจานแบบ แบบโรยมาให้ด้วยนะครับ แถมแบบจานแบบโรยให้ด้วยนะครับ คู่หนึ่งคู่นะครับ ใส่รถไถนั่งขับครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ร้านเราก็ไปส่งเองถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางร้านก็จะทำคลิปดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม